สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
นี่นะครับ
ได้จัดเสวนาเรื่อง ยกเครื่องเรื่องระบบราง
รู้นะครับว่าประเทศไทย
และแถลงข่าวการจัดงานวิศวกรรมห้าสิบเจ็ด
อีก ยี่สิบปีข้างหน้า จะไปที่ตรงไหน
หรือ Engineering สองพันสิบสี่
ท่านดูไม่ยากนะครับท่านดูเด็กไทยที่อยู่
ภายใต้แนวคิด
วันนี้ถ้าเกิดคณิตศาสตร์เนี่ยได้ถ้าเกิด
วิศวกรรมสำหรับอนาคต
เจ็ดสิบแปด ของโลกในปัจจุบันนี้ก็ไม่ต้องฟังอนาคตได้เลย
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แต่ถ้าเกิดเขาตรงนี้ นะครับ สามารถที่จะมีโอกาส
ณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
ซึ่งงานของชาติเดียวกัน ถ้าเกิดเขาเป็นนักเราต้องเตรียมคนให้มีความพร้อมแต่เรื่องการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะเรื่องขนส่งทางรางอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโครงสร้างเรื่องของกฎหมายที่จะผลักดันให้ไปตรงตามวิสัยทัศน์ของชาติตรงนี้สำคัญมากๆและสุดท้ายเรื่องเงินนะครับมีทุกอย่างไม่มีเงินก็ไม่ได้ ไอ้ที่เรามาช้านะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสได้เห็นเรียนรู้จากประเทศที่ทำมาแล้วนะครับปัจจุบันนะครับเป็นรางเดี่ยวนะครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องทำรางเดี่ยวเนี่ยนะครับเป็นรางคู่ให้ได้ก็จะทำให้รถที่วิ่งอยู่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับขึ้นมาเป็น เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะช่วยปฏิรูปในการเดินทางโดยสิ้นเชิงแล้วจากนั้นจากรถที่ใช้ดีเซลนะครับซึ่งความเร็วได้เท่านั้นเองติดตั้งเป็นไฟฟ้าโดยใช้รางคู่ที่เราวางอยู่นั่นแหละครับจะยกระดับเป็นถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านี้ก็สามารถทดแทนนะครับการเดินทางในรูปแบบอื่นได้ทันทีส่วนเรื่องรถไฟความเร็วสูงนั้นถามว่า ต้องคิดไหม ต้องคิดนะครับแต่ไม่ใช่วันนี้ แต่เมื่อถึงเวลาที่จำเป็นแล้วก็เพิ่งมาคิดมันก็จะช้าเกินไปก็ต้องรออีกเป็นอีกสิบปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรจะทิ้งควรจะนำมาคิดสร้างบุคลากรสร้างโครงสร้างในการบริหารรองรับและเมื่อถึงความจำเป็นอาจจะ เจ็ดแปด ปีข้างหน้าดำเนินการนะครับตรงนี้รถไฟจะเจริญก้าวหน้าด้วยความรวดเร็วและยั่งยืนแน่นอนครับ
มีตัวนึงคือลานกิจกรรมที่เรียกว่าลานอัจฉริยะ Engineering Playground นะคะ ซึ่งเรากำลังนำเสนอถึงวิศวกรในอนาคตของเราเนี่ยโดยเฉพาะเด็กๆของเราเนี่ยเราจะมีหน่วยวัดกันอย่างไร และก็จะสร้างเสริมประสบการณ์เขาได้อย่างไรนะคะ โดยการที่เราทำแบบจำลองมาทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้เล่นและให้เขาได้สร้างสรรค์พัฒนาเรียกว่าพัฒนาทักษะในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ และก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นโดยสังเขปค่ะ
งานวิศวกรรม ห้าเจ็ด นะฮะหรือ Engineering สิบสี่ ก็จะจัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าห้าเจ็ด นี้นะคะ ปลายปีนี้จัดที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะคะเอ่อที่ห้อง อี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งศูนย์สอง ค่ะ ก็ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมนะ